พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระเศรษฐศาสตร์
หลักการของเศรษฐกิจพอเพียง การประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ในการทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัว โรงเรียน และชุมชน การผลิตสินค้าและบริการในชุมชน สาระการเรียนรู้ ประยุกต์ใช้แนวคิดของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัว โรงเรียน และชุมชน เศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง แนวคิดและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต แก่พสกนิกรชาวไทย เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยมีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เศรษฐกิจพอเพียง มีหลักปรัชญาและแนวคิดพื้นฐานที่สำคัญ คือ เป็นการดำเนินชีวิตที่ตั้งอยู่บนทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงองค์ประกอบหลัก ได้แก่ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ซื่อตรง และการไม่เบียดเบียนผู้อื่น นอกจากนี้ ยังต้องประกอบด้วยปัจจัยสนับสนุนอื่นอีก ได้แก่ การใช้ความรู้ ความรอบคอบ และคุณธรรมประกอบการวางแผน การตัดสินใจ และการกระทำโดยมุ่งให้เกิดความพอเพียง ทั้งในระดับของครัวเรือน กลุ่ม องค์กร เครือข่าย และชุมชนโดยรวม โดยสรุปเป็นแผนภาพดังนี้ หนึ่ง มีความพอประมาณ หมายถึง ความพอดี ไม่มาก และไม่น้อยเกินไป ทางสายกลาง พอประมาณ สอง มีเหตุผล หมายถึง จะทำสิ่งใดต้องตัดสินใจโดยใช้เหตุผล มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี สาม มีภูมิคุ้มกันที่ดี หมายถึง จะทำสิ่งใดต้องทำแบบมีหลักการ ทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นการเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง ความรู้ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง คุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ขยัน อดทน สติปัญญา แบ่งปัน ซึ่งนำไปสู่ ชีวิต เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม สมดุล ความมั่นคง และยั่งยืน